ในครั้งนี้นะคะบริษัท Power Shot ค่ะก็ได้รับรางวัลนะคะในกลุ่มของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและวิตามินเพื่อสุขภาพค่ะ ซึ่งก็จัดโดย Business Plus นั่นเองนะคะ ซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัล Product of the Year สองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าในการดำเนินงานนะคะในตลอดเวลา หนึ่ง ปีกว่าๆ ซึ่งในตลอด หนึ่ง ปีกว่าๆค่ะ บริษัท Power Shot ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะ แม้ว่าในช่วงยุคโควิดก็ตาม ก็ไม่มีการหยุดดำเนินการใดๆเลยนะคะ แล้วก็พนักงานทุกคนนะคะ ทีมงานทุกท่านก็แบบร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะคะ ต่อสู้ในช่วงโควิดกันเป็นอย่างดี ก็เลยทำให้บริษัท Power Shot มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเยอะแยะมากมาย ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณผู้บริโภคค่ะ หรือว่าลูกค้าทุกคนนะคะ คือออกผลิตภัณฑ์อะไรมานะคะ เมื่อเขาได้ทดลองรับประทานแล้วเห็นผลนะคะ บอกต่อคนอื่นอีก และกลับมาซื้อซ้ำแถมรีวิวให้เราอีก เป็นกำลังใจให้เราอีกนะคะ ก็ถือว่าในการทำ business นะคะ หรือว่าทำธุรกิจในครั้งนี้เนี่ย ก็ได้รับกำลังใจนะคะ เป็นอย่างดี แล้วก็มีกำลังใจที่ดีอีกก็อย่างเช่นว่าหนังสือ Business Plus เนี่ยค่ะ มอบรางวัลนี้ให้เราก็ทีมงานทุกคนนะคะ แล้วก็รวมทั้งแอดมินเอง หรือว่าแม้กระทั่งฟันเฟืองเล็กๆน้อยๆต่างๆเนี่ย ทุกคนน่ะมีส่วนร่วมในความสำเร็จนี้ทุกคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจในการทำงานของพวกเราได้เป็นอย่างดีค่ะ เนื่องจากบริษัท Power Shot นะคะ เรามีสโลแกนประจำบริษัท นั่นก็คือ Make a Difference นั่นเองนะคะ ก็คือสร้างความแตกต่าง คือในการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือวิตามินของเราเนี่ย เมื่อรับประทานแล้วต้องเกิดความแตกต่าง ระหว่างก่อนกินกับหลังกิน ชีวิตมันจะแตกต่างค่ะ อย่างเช่นว่าอันตัวที่ได้รับรางวัลนะคะ อย่างในตัวสีส้มเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวแบบเรื่องเกี่ยวกับสมอง ความจำนะคะ เรื่องเอ่อประจำเดือน ปลายชา ปลายตามมือนิ้วมือนิ้วเท้าวัยทอง พ่อแม่ไม่สดใสความจำไม่ดีอะไรต่างๆนานานะคะ อันนี้คือชะงัดนักแลนะคะ ลูกไม่ตั้งใจเรียน ไม่มีสมาธิในการเรียน อ่านหนังสือสอบ อันนี้ก็ทำให้เขาแบบเรียนหนังสือสนุกมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นตัวขายดีนะคะ ควบคู่กันมาก็คือตัวสกินอันนี้นะคะ ก็จะทำให้หน้าเนี่ยมีแบบความชุ่มชื้นของแบบผิวมากยิ่งขึ้นนะคะ เรื่องเกี่ยวกับผมร่วง หรือว่าผิวตัวที่ว่ามีความหยาบกระด้างอะไรต่างๆ มันก็จะทำให้ผิวตัวเนี่ยดีขึ้น และทำให้หน้าเด็กลงไปด้วยนะคะ ส่วนอันนี้สีเหลืองนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขับถ่ายปรับสมดุลในลำไส้ บางทีเราแบบมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย หรือว่ากินแบบอาหารมันๆทอดๆมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไปทำให้ปรับสมดุลในการในการขับถ่ายมากยิ่งขึ้น ส่วน Energy เนี่ยก็จะช่วยเรื่องการทำให้มีแรง เวลาออกกำลังกายหรือว่าโดนแดด หรือว่าใช้ร่างกายทำงานหนัก อันนี้ Energy ก็จะช่วย อันนี้ก็คือ สี่ Product ที่ได้รับรางวัล แต่จริงๆ แล้วบริษัท Power Shot ยังมี Product อีกเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วโดยเฉพาะในปีหน้านะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างน้อยๆ ก็จะมีอีก ห้า เอส เค ยู ที่เราจะออกมานะคะ ดังนั้นก็ติดตามนะคะ การดำเนินการของบริษัทของ Power Shot ให้ดีค่ะ